ตาม ตกใจนิดหน่อยว่าคนไปไหนแล้วเนี่ย มาพร้อมกันมาอยากโดนใครเป็นเจ้า พี่แป๊ะแล้ว การที่คนโสดที่ใจเรียกพี่มามีหรือเปล่าหัวใจต้องใช้กับใครเก็บไว้ไม่ ขึ้นมาเต้นเลยก็ได้นะ อยากเป็นคนมีเจ้าของเต็มที่มาหาเป็นปีแต่จะเป็นใครกันเดียวเธอหรือเปล่าที่มาพอดีกับใจรักที่มันมีเพียงแค่คำเดียวสุดท้ายร้องได้ร้องได้ที่พอจะใช้กัน สองคน เสียงปรบมือดังๆเริ่มเห็นคนขยับตามบ้างเล็กน้อยไม่รู้สนุกหรือว่าเห็นใจนักร้อง <laughs> แต่ว่าโอเคมากข้างหลังครับพี่ๆสื่อมวลชนสัมภาษณ์กันไปเต้นตามกันได้นะครับเพลงนี้นะครับจริงๆเกรงใจพี่วุ้นมากเลยอ่ะเสียงดังอ่ะพี่วุ้นโอเคนะ โอเคนะสวัสดีครับพี่หวาโอเคนะพี่หวาอย่าตะโกนดังมากนะเดี๋ยวพี่วุ้นแบบนะ ลงไปสัมภาษณ์ด้วยได้ไหม <laughs> เอาเลยพี่โอเคมีความสุขมากๆครับทุกคนครับสองมือยกสูงมากครับขอดูหน่อยขอดูหน่อยสองมือยกสูงมากร้องพร้อมกันดังๆว่าจัดจ้านานะ เฮ้ยอันนี้เป็นเพลงแรกและเพลงเดียวที่เราจะรู้จักและร้องตามได้นะ <laughs> เราต้องพยายามช่วยกันหน่อยมาจัดจ้านานะเลยจัดจัดจ้านานะ เอาเสียงวู้เหมือนหน้าตาแฟนเราอ่ะ คือถ้าแฟนเราหน้าตาดีมากให้วู้แบบ วู้แบบเต็มที่เหมือนเนื้อส้มในมินิเมดเอามาจัดจ้านานะจัดจัดจ้านานะ เอางี้วู้ตามอายุถ้าวัยรุ่นมากก็วู้ดังมาก ทำไมคนที่นี่ดังวู้ <laughs> เอามาทุกคนพร้อมกันครับสองมือสูงมากมินิเมดมีความสุขมากๆทุกคนครับขอบคุณมากทุกคนครับผมสองมือสูงมากครับช่วยกันวันนี้มีความสุขมากๆมินิเมดมากจัดจ้านานาโล วู้จัดจ้านานาสองมือ วู้จัดจ้านานามือมา วู้จัดจ้านานาให้ มาถูกใจเธอจนได้ร้องว่าถูกใจเธอจนได้เฮ้เมื่อเธอมันทำให้จิตใจของฉันเต้นรัวแล้วยิ่งเจอก็ยิ่งชอบยิ่งชอบก็ยิ่งกลัวรู้ไหมคนดีใครก็ได้ มาบางทีเธอก็ใช่แล้วบางทีก็ไม่ใช่เฮ้ดูเธอมีใจให้แต่บางทีเหมือนไม่มีก็เดาใจเธอยาก ไม่รู้ว่าที่จริงนั้นคิดยังไงเท่านี้พร้อมกันแล้วอยากทำให้ ฉันตั้งหลักไม่ทันยิ่งจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปักหัวใจทำไงมาจะดึงออกไปก็ อยากทำให้คิดถ้าไม่รักฉันส นิดแล้วเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิด มาทำให้เคลิ้มตลอดถ้าเพลอไปกอดแล้วเธอจะว่ายังไง สองมือทุกคนสูงมาก จะจะดาดาร้องว่า วู้จะจะดาดาสองมือมา วู้จะจะดาดาเสียงมา วู้จะจะดาดามือมา ก็คนมันใจง่ายก็เลยชอบคนง่ายอย่าเลยเธอฉันว่าอย่าทำให้ฉันใจสั่นบอกมาแค่สั้นๆแล้วถ้ารักฉันเหมือนกันก็ว่ากันไปมีเท่านี้อีกทีอย่าทำให้ ฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไม่ไหวรักมันปักหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกอย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิดมาเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิด มาทำให้เคลิ้มตลอดถ้าเผลอไปกอดแล้วเธอจะว่ายังไง สองมือยกสูงมากครับทุกคนครับสองมือสูงมากครับ ฝรั่งฝรั่งฝรั่ง can you put your hands up together? Dance with me, come on. Cha cha da da, come on. Woo, cha cha da da, and sing cha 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 da da, woo, cha cha da da, one more time. Woo, cha cha da da อีกทีครับมา อย่าทำให้ ฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไม่ไหวรักมันปักหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกอย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิดมาเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบมาทำให้เคลิ้มตลอดถ้าเพลอไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไงสุดท้ายไม่ได้เมทุกคน ชาชาดาดาเสียงด้วย วู้ชาชาดาดาสองมือมา วู้ชาชาดาดาเต็มมือ วู้ชาชาดาดาเต็มเสียงชาชาชาดาดา วู้ ขอบคุณมากครับผมเป็นน้องแดนเซอร์ดังด้วยครับ
ส่งเสียงให้กับไอซ์ ศรัณยูเลยแล้ว
เฮ้
สวัสดีพี่ไอซ์ครับ
พี่คิวคิวเข้ม
โอ้ โอ้คิ้วสาหร่าย
เฮ้ยนั่นแหละ
นะเป็นไงครับพี่ไอซ์วันนี้มีโอกาสได้มาร่วมงานนะในการสร้างสถิติกับมินิเมทรู้สึกไงบ้าง
ครับผม โหรู้สึกดีมากครับเมื่อกี้พอดีวิ่งงานวันนี้แล้วก็
ครับ
มา บี ที เอสมองลงมานี่เห็นถึงพลังของความยิ่งใหญ่
เออ เนื้อส้มหมดเลย
โอ้โหเสื้อส้มเต็มไปหมดเลย
ครับผม
ตอนแรกเอ็มเขาเป็นอะไร
เออ
เขาโดนไฟหรืออะไรป่ะเขายืนอย่างมือมือมืออย่างนี้
เออไม่มาเขย่าอยู่
อ๋อแต่จริงๆแล้ว
เช็คความสดชื่น
เขากำลังรวมตัวกันเพื่อทำ World Record
ใช่
โอ้สุดยอดมากครับผมดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งครับผม
นะฮะ ใช่แล้ววันนี้พี่ไอซ์เองก็มามอบความสดชื่นนะฮะในนามของมินิเมดด้วยถามนี้ดีกว่าตอนนี้มีผลงานอะไรให้ติดตามบ้าง
ครับ ตอนนี้ก็มีน้ำพริกนะครับแล้วก็มี
น้ำพริกเฮ้ยจริงวะเนี่ย
ไม่มีบ้าเหรอ
เฮ้ยน้ำพริกตาไอซ์อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ไม่เพิ่งเปิดเรื่องละครเพิ่งเอ้ยเพิ่งเปิดเรื่องละครว่ะเพิ่งเปิดกล้องละครไปครับ
เออ ครับ
แล้วก็มีพิธีกรบ้างนิดหน่อยจริงๆเดี๋ยวงานหน้าพี่ก็เป็นพิธีกรมินิเมทแล้วนะ
ใช่ เออเอ้ยพี่ไอซ์ คือพี่ก็เป็นนักร้องพี่ก็ร้องเพลงดี
ร้องเพลงอยู่ร้องเพลงอยู่
พี่ก็ไม่ต้องไม่ต้องมาแย่งหน้าที่ผม
เผื่อเผื่อ
เดี๋ยวอีกสองวันเราก็เจอกัน
ใช่เจอกันเจอกันบ่อยๆก็ดีครับคิวครับ
เออนะ ดีเราก็อยากเจอพี่ไอซ์บ่อยๆเอ้าเพราะฉะนั้นติดตามละครเรื่องอะไรครับ
เยี่ยมครับ ครับผม อ่าละครเรื่องคุณย่า ดอท คอม ครับ
คุณย่า ดอท คอม
ใช่ โอ้
อืม
ออกปีหน้านุ่น
ออกปีหน้าเพราะตอนนี้อยู่ในช่วงของการถ่ายทำ
ไม่กำลังอยู่ในช่วงของการตกลง ไม่ไม่ตกลงไปแล้วไอ้บ้าปีหน้าปีหน้าครับเรียบร้อยครับเปิดกล้องเรียบร้อย
เออ นะฮะแล้วงานเพลงล่ะ งานเพลง
งานเพลงจริงๆก็เพิ่งมีซิงเกิลละครไปแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ทำอัลบั้มนะครับผม
ครับ อ๋อ
ใช่ก็จะเปลี่ยนจากอัลบั้มเพลงเป็นอัลบั้มนูด
อัลบั้มโน้ต
ครับแต่ขายไม่ได้
น่าติดตามมากเลยอ่ะ
ว้า ครับผม
นะอ้าวเพราะฉะนั้นยังไงก็ฝากผลงานพี่ไอซ์ด้วยละกันวันนี้ขอบคุณพี่ไอซ์มากเลยครับขอบคุณครับส่งสีน้ำไอซ์ศรัณยู
ครับ ขอบคุณครับคิวครับ เย้ขอบคุณมินิเมทครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
นะเอาละครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงช่วงท้ายแล้วครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับทุกท่านมากๆที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะฮะเป็นส่วนสำคัญเลยครับในการสร้าง World Record นะฮะซึ่งต้องบอกว่าวันนี้โอ้โหได้รับเกียรติจากหลากหลายแขกครับผู้มีเกียรติมากนะครับไม่ว่าจะเป็นประชาชนทั่วไปเราเซเลบริตี้นะครับผู้บริหารมากันเพียบเลยครับและในที่สุดครับเราก็ทำสำเร็จครับสร้างสถิติใหม่นะฮะในการเปิดขวดต่อเนื่องยาวนะฮะแล้วก็เยอะที่สุดในโลกเกิดขึ้นที่ประเทศไทยเรียบร้อยแล้วด้วยนะฮะในงานของเราครับเขย่ามินิเมดเขย่าสถิติ Guinness World Record นั่นเองนะครับและแน่นอนครับถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าอยากจะเติมอารมณ์สดชื่นแล้วก็อย่าลืมครับเติมได้เลยครับอร่อยเต็มๆนะฮะอร่อยเต็มๆคำกับเนื้อส้มแท้ๆต้องมินิเมดพาพี่นั่นเองนะครับวันนี้ครับหมดหน้าที่ของผม ดี เจ คิว แล้วไปอัปเดตความเคลื่อนไหวครับของมินิเมดทั้งหมดได้ใน Facebook Fanpage นะครับมินิเมด Thailand นะฮะเจอกันใหม่โอกาสหน้าลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
ขอโทษนะ เมื่อกี้หนูไม่ได้ยินพี่เจนค่ะ
นะครับ